สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุนำบอนสีมาฝากต้นหนึ่งนะคะ เป็นบอนสีใบกลม ชื่อหยดเพชรนะคะ ดูนะคะความงามของเขากัดสีแล้วสวยสวยๆเห็นไหมคะเนี่ย สีแดงกระจายทั่วพื้น เขาคล้ายๆกับทับทิมอ่างศิลา บอนต้นนี้จะเป็นของคุณผจญนะคะ จดทะเบียนวันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยบอนสีคุณผจญนะคะ ที่เขาโพสต์ลงป้าสุก็ไปอ่านเจอ เพราะป้าสุหาประวัติของบอนสีหยดเพชรไม่เจอ อ๋อ เป็นว่าคุณผจญได้จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากเลย ดูสิคะเนี่ย ตรงสะดือมีจุดสีแดงนะคะ เขาเป็นบอนใบกลมกลมกลมๆด้วย สวยสวยๆนะคะ เดี๋ยวป้าสุคงได้พาแบ่ง ดูความงามของเขานะคะเนี่ยมาเขาจะมีสีเขียวอ่อน เขียวแก่ เข้มอยู่ในใบ แล้วก็มีสีครีม สีออกเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ ในใบที่กัดสีเต็มที่ มองดูแล้วแบบมีความสุขนะคะ เพราะว่าตรงหูเนี่ยก็จะเป็นสีเข้มใช่ไหม ปลายใบก็จะเป็นสีอ่อนๆออกมา ทำให้ดูแบบแปลกตานะคะ และจุดสีแดงๆเนี่ยกระจายเป็นปื้นใหญ่ๆเลย สวยจริงๆนะคะ ก้านก็สีเขียวนะคะ เป็นบอนใบดกมาก ใบไม่ตกง่ายๆเลยค่ะ ป้าสุก็เลี้ยงมาตั้งนานใบเขาก็ไม่ตกนะคะ เขาจะคล้ายๆทับทิมอ่างศิลา แต่ทับทิมอ่างศิลาเขาจะใบยาวๆกว่าใช่ไหมคะ แต่อันนี้ใบกลมบล็อกเลย หูไม่ได้ฉีกถึงสะดือเลยนะคะ ดูนะคะ มีจุดสีแดงอยู่ตรงกลาง สวยๆนะคะ ป้าสุชอบตรงที่ตรงโคนใบตรงสะดือตรงหูใบของเขาเนี่ยค่ะ ที่ติดกันเนี่ย แล้วก็จะมีสีเข้มๆอยู่ สีเขียวเข้มเขียวอ่อนเหลืองๆอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยจังเลย มันเป็นความวิจิตรของธรรมชาติที่ปรุงแต่งมาให้บอนสีสวยขนาดนี้นะคะ ดูแล้วเพลินตาเพลินใจดีจริงๆ จะจุดสีแดงก็เวลาอยู่ในปลายนี้ก็จะแดงแดงดูนะคะ สวยๆ ใบนี้มันน่าจะเป็นใบรูปสี่เหลี่ยมคางหมูไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูแล้วจะไม่ใช่กลมซะละ <laughs> ดูออกเหลี่ยมๆยังไงชอบกลนะคะ แต่ใบอื่นเขาก็กลมอยู่ นี่ค่ะ สวยมากเลย จุดสีแดงๆ กระดูกก็จะเป็นเขียวอ่อนนะคะเนี่ย เป็นบอนใบดก แล้วก็ต้นเตี้ยๆนะคะ ต้นไม่ได้สูง คุณผจญเขาผสมออกมาแล้วก็จะมีลูกผสมอื่น เขาก็นำ นำหยดเพชรไปผสมกับอย่างอื่น ก็น่าจะหน้าตาออกมาใกล้ๆกับหยดเพชรเหมือนกันนะคะ แต่ต้นนี้แล้วเขาชื่อหยดเพชรแน่นอน เพราะได้มีการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ป้าสุก็ภูมิใจที่ได้มาเพราะว่าแรกๆราคาตั้งเท่าไหร่รู้ไหมคะ ราคาเป็นหมื่นเลยนะคะเนี่ยต้นเนี้ย แรกๆเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ป้าสุซื้อมา ก็ถูกลงมาหน่อยก็ประมาณหกร้อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้ก็น่าจะถูกลงเรื่อยๆละ เพราะป้าสุซื้อมาเลี้ยงก็นานแล้ว แต่ก็เป็นสิ่งที่ป้าสุแบบ รู้สึกดีใจและภูมิใจที่เลี้ยงเขานะคะเพราะว่าเขาสวยจริงๆ ชอบเขาจริงๆเลย โอ้ยหามาเลี้ยงหามาสะสมกันนะคะลูกๆหลานๆขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ